สามนักเตะที่น่าสนใจในแพ็ค Player of the Week ทีมชาติประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ มีใครกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ เพจเจนันเกมมิ่งรับเติมเกม eFootball เติมถูกเติมไวแบบ High Speed เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้บริการได้ทั้ง iOS และ Android มีซื้อขาย ไอ ดี eFootball ด้วย ครบเครื่องสุดในไทยแล้วจริงๆ และยังมีสินค้าบริการเกมอื่นๆอีกด้วย สนใจติดต่อไปที่เพจเจนันเกมมิ่งได้เลย เพจแท้คนติดตามเป็นแสน ลิงก์เพจเจนันเกมมิ่งอยู่ใต้คลิปแล้วเด้อ โดยคนแรกของวันนี้ครับผมให้เป็นเนลสันเซเมโดจากโปรตุเกสนะครับ ถนัดขวาอายุ สามสิบ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร มาในสไตล์ Offensive Fullback นะครับผม เป็นแบ็กจอมบุกฝั่งขวานะครับ เล่นวิงแบ็กก็ได้ครับ ค่าพลังก่อน boost ของเซเมโดนะครับ เกมรุกได้มา หกสิบแปด ครับ จะเติมไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับผม เลี้ยงบอลครองบอลได้มา เจ็ดสิบแปด แปดสิบสี่ เจ็ดสิบแปด ครับ อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้นะครับ จ่ายบอลสั้น เจ็ดสิบแปด บอลยาว เจ็ดสิบเจ็ด ครับ ก็ถือว่าพอเปิดได้ครับผม เกมรับก็ได้มาดีนะครับ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ เจ็ดสิบเจ็ด จุดเด่นของเซเมโดล่างนี้เลยก็คือ speed ของเขานะผม speed ต้น เก้าสิบห้า speed ปลาย เก้าสิบห้า ครับ วิ่งโคตรเร็ว balance ได้มา แปดสิบสอง ครับ stamina ได้มา แปดสิบแปด เล่น สอง เท้าได้ high เลยนะครับ แถมยังมี booster บวก สาม มาให้ด้วยครับเซเมโด skill สำคัญของเนลสันเซเมโดนะครับ มี double touch มีหมักไซ turn นะครับผม มี cut behind and turn sole control ครับ one touch pass เปิด pinpoint crossing ก็ได้นะครับ เคลียร์ท่ายากก็มีครับ รวมถึง track back ครับ แบ็คขวาสาย speed ความเร็วสูงต้องคนนี้เลยครับเนลสันเซเมโด ส่วนคนที่ สอง ของวันนี้ครับผมให้เป็นซีเลนสกี้นะครับจากโปแลนด์ถนัดขวาอายุ ยี่สิบเก้า สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรมาในสไตล์ hole player นะครับ เล่นกลางก็ได้เล่นปีกก็ดีครับผมค่าพลังก่อน boost ของซีเลนสกี้นะครับ เกมรุกได้มา เจ็ดสิบแปด ถือว่าดีเลยนะครับเลี้ยงบอลครองบอลครับ แปดสิบแปด แปดสิบห้า เก้าสิบ ทำได้ดีมากครับ จ่ายบอลสั้น แปดสิบห้า บอลยาว เจ็ดสิบเก้า ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ครับ จบสกอร์ได้มา เจ็ดสิบแปด ครับ ถือว่ายิงไกลได้ดีเลยนะครับ heading ก็ได้มา เจ็ดสิบแปด เหมือนกันครับ พอมงได้ด้วยครับผม ลูกโค้ง เจ็ดสิบเก้า speed ก็พอใช้ได้ครับ เป็นกองกลางนะครับ speed ต้น แปดสิบสอง speed ปลาย แปดสิบห้า ครับ เตะแรงได้มา แปดสิบสาม นะครับ balance แปดสิบสอง stamina แปดสิบสี่ ครับ เล่น สอง เท้าได้ very high เลยครับ skill สำคัญของซีเลนสกี้นะครับผม มี double touch มีหมักไซ turn มี skill มงนะครับผม skill ปั่นโค้ง skill ยิงไกล skill ยิงจังหวะเดียวจ่ายจังหวะเดียว skill จ่ายทะลุช่องก็มีนะครับ ดีไซก้อยก็มาครับ แย่งมง aerial ก็มีครับผม ก็ถือว่ามี skill เกมรุกครบๆเลยครับ น่าสนใจมากครับซีเลนสกี้ ส่วนคนที่ สาม ครับ คนสุดท้ายของวันนี้เป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากเวียสจากทีมชาติเยอรมันถนัดขวาอายุ ยี่สิบ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรครับ มาในสไตล์ hole player นะผมเล่นกลางรุกก็ดี ปีกซ้ายก็ได้หน้าขวาก็ดีครับ ค่าพลังก่อน boost ของเวียสถือว่าแจ่มเลยนะผม เกมรุกได้มา แปดสิบสอง เติมมันมากครับเลี้ยงบอลครองบอลนี่ถือว่าทำได้เยี่ยมเลยครับ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง แปดสิบหก ครับผม จ่ายบอลก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับ บอลสั้น แปดสิบสี่ บอลยาว แปดสิบสอง จบสกอร์ได้มา แปดสิบสาม ถ้าเป็นกองกลางก็ถือว่าคมเลยครับ ลูกโค้งได้มา เจ็ดสิบหก speed ของเขาถือว่าเร็วเลยนะ ถ้าเป็นกลางรุกนะ speed ต้น เก้าสิบ speed ปลาย แปดสิบเจ็ด ครับ เตะแรง แปดสิบ นะผม balance แปดสิบสี่ stamina เจ็ดสิบเจ็ด ครับ เล่น สอง เท้าได้ high ครับผม แถมยังมี booster shooting บวก สาม มาให้ด้วยครับเวียดล่างนี้ skill สำคัญของเวียดครับ มี double touch มี sole control นะผม มี skill ปั่นโค้ง skill ยิง dipping shot skill ยิงไกลนะครับ skill จ่ายจังหวะเดียว skill จ่ายทะลุช่อง แล้วก็เปิด pinpoint crossing ก็ได้ครับ ก็ถือว่าครบๆเหมือนกันครับ skill เกมรุกของเวียด Hole player คล่องตัวสอดมันๆ น่าสนใจมากครับ คนนี้ครับเวียดครับผม Player of the Week ทีมชาติประจำสัปดาห์นี้เพื่อนๆ คิดว่าคนไหนเก่งแล้วก็อยากเปิดได้นักเตะคนไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ